เอาแล้วผมก็ขอสวีดัสสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับพี่โก้ SoCyber และเราก็อยู่กับ Roblox map Blox Fruit นะครับสำหรับวันนี้มี ไอ ดี มาแจกกันอีกแล้วนะครับซึ่งเป็น ไอ ดี ผลตื่นนะครับฮิตๆอีกแล้วนะครับเดี๋ยวต้องรอชมว่าเป็น ไอ ดี อะไรนะครับผมและวันนี้นะเราก็จะมาพูดถึงเรื่องของผลปีศาจนะครับที่กินได้พร้อมกันสองผลนะครับและเป็นผลประเภทไฮบริดนะครับทั้งเกมเนี่ยมันมีผลอะไรบ้างที่กินพร้อมกันแล้วเกิดการเปลี่ยนแปลงและใช้ได้จริงนะครับโอเคถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมคลิปกันเลยครับผม เอาละครับผมต่อไปเป็นกิจกรรมแจกรางวัลให้กับ เอฟ ซี นะครับผมที่เข้ามาดูคลิปนี้นะอ่านะไม่ได้แจกมาหลายวันมากนะครับสำหรับคนที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับและดูจริงจนจบคลิปนะครับนี่รับไปเลยไอดีนี้ผลพระตื่นเนี่ยและมีผลฟีนิกซ์นะครับและผลพระไปด้วยโอ้โหโคตรคุ้มนะครับอ่าใครเข้ามาทันเป็นผู้โชคดีก็ได้ไปเลยนะครับส่วนใครที่ไม่ทันนะครับลิงก์ที่พิกกี้ช็อปนะครับผมอ่าด้านล่างได้เลยนะครับผมอ่านะฮะใต้คลิปเลยนะ
เอาแล้วครับผมสำหรับวันนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าเอ้ยเดี๋ยว
ใครมาฟาร์มอะไรวะตรงนี้วะเนี่ยโอ้โหกำลังเปิดคลิปพอดีเลยโอ้โหมีไอ้หนุ่มที่ไหนมาฟาร์มเอ่ยหวัดดีวัยรุ่นกำลังฟาร์มโอ้ฟาร์มใหญ่เลยไฮหวัดดีเอ้าพี่พี่อีกแล้ว เจอ เอฟ ซี อีกแล้วเหรอนี้อ่าในที่สุดเราก็เจอกันได้คนใน YouTube หรือเปล่า ใช่เลยเพิ่งโดนแอคช่องมาใหม่ๆน้องชาย โอ้กำลังความอย่างแบบโอ้โหโคตรฟาร์มอ่ะบอกเลยอืมพี่ผม เอฟ ซี พี่ โอเคฟาร์มไปด้วยพิมพ์ไปด้วยโอ้น่าสงสารน้องจริงๆเอ้ยอย่าบอกมานะตายอย่าบอกนะอย่าบอก พี่ขอโทษ ขอบคุณน้องมากๆนะครับสำหรับใครที่เจอพี่นะครับผมก็สามารถทักทายกันได้นะครับผมสู้ๆแล้วกันน้องชายขอให้ฟาร์มเวลตันเร็วๆนะครับเอาละครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวเราก็จะไป trade หาผลกันก่อนนะครับและเราเอาผลมาทดลองกินนะครับว่าผลไหนที่แบบมันกินพร้อมกันสองผลนะครับและให้ผลอย่างไรนะครับสามารถกินได้พร้อมกันสองผลนะครับหนึ่งในนั้นคือผลเพชรด้วยซึ่งเดี๋ยวเราจะแลกมานะครับเดี๋ยวเรามาดูนะฮะมีหลายผลมากนะครับสำหรับวันนี้คลิปนี้นะฮะห้ามพลาดเลยนะฮะ โอเคนะครับ มาครับผมแลกเราเอาผลสั่นไปแลกเลยนะเพื่อจะได้ผลเพชรมานะครับเนื่องจากพี่โก้ไม่มีผลเพชรเลยนะครับและผลที่พี่โก้ต้องการอีกผลก็คือผลฟอลคอนนะครับฟอลคอนฟอลคอนเปิดไหมโอ้โหเรียบร้อยครับไม่มีผลอะไรดีๆเปิดเลยเอาง่ายๆไม่มีผลอะไรดีๆเปิดเลยวันนี้โอ้โหร้านค้าเปิดน้อยมากนะครับงั้นก็ขอสุ่มแล้วกันขอผลฟอลคอนแล้วกันจะได้ทำคลิปนี้โอ้โห เฮ้ย เหมือนขอจากลิปอินลากันเลยทีเดียว โอ้โห ได้สมใจอยากนะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาทดสอบนะครับ กินผลแบบสองผลพร้อมกันนะครับผม เฮ้ย เดี๋ยว เจอเสืออะไรวะน่ะ เสือหูกระต่ายอยู่ข้างหลังอะไรวะน่ะ <coughs> โอเค มาครับผม เริ่มมาเลยดีกว่านะครับ จากคลิปที่แล้วนะครับ ก่อนที่พี่โก้โดนแฮ็กนะครับ จำได้ไหม เรากินผลนี้เข้าไปนะครับ และแปลงร่างเป็นเสือ ปรากฏว่าเป็นเสือผสมนกนะฮะ นกฟอลคอนนะครับ อ่า เดี๋ยววันนี้เรามาทำให้ดูกันอีกทีนึงเนี่ยครับผม อ่า ลักษณะการทำทำอย่างไรนะครับ ก็แปลงร่างด้วย skill Z นะครับ ตอนที่เราใช้ผลฟอลคอนอยู่นะครับ อ่า เดี๋ยวอธิบายอย่างละเอียดก่อนนะฮะ และจากนั้นนะครับพี่โก้ก็ไปทำการเปลี่ยนเป็นผลเสือจากร้านค้านะครับ เมื่อเปลี่ยนแล้ว แล้วก็กด skill V นะครับ กด skill V เพราะว่าเสือเนี่ยมัน skill V แต่ว่าผลฟอลคอนเนี่ยมันจะ skill Z นะ จากนั้นเราก็กลายเป็นเสือนะครับ ฟอลคอนเลยเนาะ <laughs> กระโดดพลิกปีกได้ด้วยนะครับ โอ้ยังเอานะฮะ แล้วก็สามารถใช้ skill ได้ปกตินะ เล่นได้ปกติเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวไปเล่นให้ดูนะครับ ออก skill ได้ทุก skill ปกติทุกอย่างนะครับเห็นปะโจมตีอะไรนะครับเยอะแยะนะครับ โอเค คราวนี้หลายคนอาจจะสงสัยกันแล้วนะครับผมว่า เฮ้ย มันมีแค่ผลเสือหรือเปล่า หรือว่าผลอื่นด้วยอ่ะ ผลอะไรผสมกับอะไรได้ ส่วนใหญ่เนี่ยครับ จะเป็นผลแบบไฮบริดนะ มาผสมกันได้ เนื่องจากแบบไม่รู้ จี เอ็ม ตั้งใจหรือว่ามันเป็น bug กันแน่นะ <laughs> เพราะว่าจะมีแต่พวกไฮบริดอ่ะที่ทำได้นะครับผม โอเคครับ เอาเสือมาจากไหน โอ้งงงง เสือทำไมมีปีก เฮ้ย เสือเราทำไมมีปีกอ่ะ เท่เปล่านาย โอ้ ของนายเขาอยู่หลังก็ยังไม่เท่ ไฮ หวัดดีหวัดดี where you from นายอยู่ที่ไหน เพื่อน บ้านนายอยู่ไหน อืม คิดนาน คิดนาน อ๋อ เขาบอกอยู่ ไอ ดี เค น่า น่าจะเป็นอินโดนีเซียนะครับผม อ่า เราคนไทยนะเฮ้ย พูดไทยได้นะ welcome เลย เอ้า ลืมพิมพ์ตัว E ไปอีก <laughs> โอเค มาทดสอบต่อแล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นผลโมจิดูนะครับ ผลโมจิยังใช้ปีกฟอลคอนได้อยู่ไหมนะครับ โอเคครับผม อ่ะ เฮ้ย อินโดเปิดโปรเป้า ขาลอยแล้วนะ น่าน่าน่า <laughs> ขาลอยแล้ว อุ้ย เฮ้ย ยังแปลก มันใช้ปีก ปีกฟอลคอนในการม้วนหมุนนะทุกคน เมื่อกี้ในการหมุนเห็นป่ะ นะฮะ โอเค สงสัยเสืออยากโดนนะครับ เราต้องจัดให้หน่อย เฮ้ย ฟอลคอนโมจิ มาดิ เออ มาดิ มาดิ นี่ เอ้ย ทำไม damage มันเบายังวะ เฮ้ย damage เบาแปลกๆว่ะ เฮ้ย อ๋อ กำแล้วนะ ผมอัพสายดาบเอาไว้นะ โอ้ แบบนี้นะฮะ อยู่ทำไมนะครับ ชักช้าอยู่ใหญ่นะครับผม ชิ่งเนี่ยครับ อยู่ทำไม เฮ้ยแต่เท่มากนะ ดูดิ โมจิแบบมีปีกอ่ะ เออ ดูดิ
โอ้ยังเอานะยังฮานะผมโอ้โหเดี๋ยวเอาเป็นโอ้ยโดนโจมตีโดนโจมตี ไม่ไหวนะครับเราต้องไป re status ก่อนนะครับเดี๋ยวไปแก้แค้นเสือตัวเดิมก่อนนะครับเฮ้ย ใช้ปงใช้ปงใช้โปใช้สคริปต์อะไรเดี๋ยวเจอมา โมจิสองปีกอะรู้จักเปล่าโมจิสองปีกนะครับไหนอยู่ตรงไหนนี่โหกำลังไปล่าเลยนะกำลังไปล่าเลยนะเองอะมาโอ้โหโดนเต็มหน้าทั้งสองคนโดนเต็มหน้าทั้งสองคนถึงกับต้องกระจายกระจายเอ้ยอะไรวะนะ <laughs> ผลโมจิพาหมัดไปได้ด้วยนะเอาแล้วไปไหนเพื่อนไปไหนพูดเข้าไปหนึ่งทีพูดหมัดเข้าไปหนึ่งทีอืมเอ้ยไม่โดนได้ไงวะอืมชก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 เรียบร้อยไปหวันอ้าวเหลืออีกหนึ่งคน คู่กรณีไปไหนเพื่อนพูดเข้าไปหนึ่งครั้งนะครับผมหมุนหมุนหมุนติ้วติ้วติ้ว ชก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 เอ้ายังไม่ตายโอ้โหนี่เข้าไปอีกทีโพะหัวแตกนะจังหวะนี้หัวแตกกันเลยทีเดียวเอาละครับผมดูดิเฮ้ยยังเฟี้ยวอ่ะผลโมจิ <laughs> โคตรเท่ลองไปทำมาดูนะ <laughs> ยังไงโอเคต่อไปเป็นผลเลิฟกันบ้างดีกว่านะครับผลเลิฟก็ปรับใหม่มาจะมีตอนขี่นกได้ด้วยดูดิว่าถ้าขี่นกนกขี่นกเนี่ยนกสองสองปีกเนี่ยขี่นกจะเป็นยังไงว่าไหมทุกคนอยากรู้แล้วนะครับไป ถ้างั้นเราไปพร้อมไหมครับขี่โอ้โห <laughs> หกปีกกันทุกคนคิดดู <laughs> อย่างฮาแล้วก็บินแบบลอยได้ด้วยโอ้ยัง work work นะใครมีนะผลนี้ให้รีบเอามากินซะเลย <laughs> อย่างฮานะไม่รู้แอดมินจะแก้ตอนไหนนะถ้าเป็น bug นะครับผมโอเคมาต่อไปลองเป็นผลเพชรบ้างเอ้ยอยากเป็นซุปเปอร์แมวซุปเปอร์แมนมากินเข้าไป ยังไงต่อคราวนี้ยังไงเดี๋ยวลองไปแปลงร่างดูผลเพชรพี่โก้แทบไม่ได้เล่นเลยไม่ได้เล่นเลยก็ว่าได้เฮ้ยโอ้โหแปลงร่างแล้วเฟี้ยวอ่ะทุกคน โอ้โห <laughs> มีทั้งหมดสี่ปีกเฮ้ยผลเพชรบินได้รู้จักมาโอ้โห โคตรเท่ เฟี้ยวมากครับผมหกปีกันเลยทีเดียวจากวันนี้ไม่ใช่หกปีกทุยสี่ปีกันเลยทีเดียวเฮ้ยยังมีผลอะไรที่กินได้วะเนี่ยเออนะครับเป็นผลแบบเหมือนแบบแปลงร่างไฮบงไฮบิดอะไรแบบนี้นะครับผมต่อไปเดี๋ยวเดี๋ยวลองผลหนามดูแล้วกันนะครับถ้าผลหนามเนี่ยตอนหมุนดูดิว่าปีกมันจะหายหรือเปล่าหมุนมันเลย ถ้าปีกไม่หายเนี่ยต้องลองมังกรเฮ้ยไม่หาย เฮ้ยแต่งั้นเดี๋ยวเราไปลองมังกรกันถ้าแปลงร่างเป็นมังกรเนี่ยปีกมันจะใหญ่ไหมหรือว่ายังไงนะครับโอเคแปลงร่างเรียบร้อยเอาเลย <laughs> สังเกตอะไรไหมทุกคนที่ปากของมังกรเนี่ยมันมีปีก <laughs> ปากมังกรมีปีกเหมือนแบบมังกรคาบนกอ่ะเออคาบไปให้ใครสักคนหนึ่งอะอะไรประมาณนั้นนะครับผม โอ้บอกได้เลยว่าอย่างฮาเนี่ย <laughs> ฮามากๆโอ้โหโคตรฮา โอเคถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราต้องไปลองกับผลพระแล้วผลยอดนะครับได้ผลหรือเปล่าเอาเฮ้ยทำไมไม่มีปีกปีกไงไหนซูมมาไปดูชัดๆที่เฮ้ยนั่นไง <laughs> ปีกอยู่ใต้แบบใต้แขนน่ะดูดิน่ะสองข้างนะครับโอ้โห คือมันใช้ได้กับทุกผลจริงๆนะครับผมอยากให้ทุกคนไปลองเล่นกันดูนะครับโอ้ฮาจริงนะครับก็ผลจำพวกนี้รู้สึกว่ามันจะแบบสลับไปสลับมาได้ในแพทนี้แบบงงๆมาลองฟีนิกซ์บ้างโอ้โหลองเกือบครบเกือบทุกผลเลยนะผลฟีนิกซ์ว่าไงเอ่ยนะฮะ เออผลฟีนิกซ์พี่โก้ไม่ได้เก็บอะไรเฮ้ยโอ้โหผลฟีนิกซ์ก็เฟี้ยว โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับลองไปทำกันดูนะครับก็คำคำมานะครับผมสำหรับการกินผลแบบผสมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนฝากน้องๆกดติดตามด้วยนะครับ